พอกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เราอยู่โคราชนะครับตั้งโรงสีข้าวขนาด2หัวสีรุ่น pt202 นะครับเวอร์ชัน2566ไปเบิ่งการเฮ็ดงานของโรงสีกันนะครับ ไปเบิ่งกันครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่อำเภอโนนแดงนะครับตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ติดตั้งเครื่องสีข้าวขนาด2หัวสีรุ่น pt202 เวอร์ชัน2566 นะครับตัวนี้จะเป็นหลุมเทข้าวเปลือกนะครับ เป็นหลุมเทข้าวเปลือกนะครับ เบิ่งการใช้งานของโรงสีนะครับ ตอนนี้เขาสีข้าวคัดนะครับ นี่สีข้าวคัดนะ ถ้าปรับตัวนี้ตรงจะสีข้าวคัด ถ้าปรับนี้มาขวาเนี่ยจะสีข้าวรวมข้าวไหลเร็วกว่าเดิมเห็นไหม เนี่ยข้าวช่อนนี้ก็จะหมดไป แต่ถ้ามีสิ่งเจือปนเยอะๆเราก็ปรับให้มันคัด พวกข้าวท่อนมาออกมานี่ พวกเศษหญ้าดำๆออกนี่แต่นี่ไม่มีนะครับ ไฟพอสีได้เร็ว ครับอันนี้เป็นปลายข้าว
อันนี้เป็นข้าวอะไรนะ
นี่ข้าวท่อน เนี่ยอย่างนี้เราแยกสีถ้าเราสีรวมเราปรับมานี่ข้าวมันไหลเร็วกว่าเดิมเห็นไหม อันนี้มันก็จะวิ่งมานี่ ถ้าเราคัดก็
อันนี้ก็จะลงนี่
ใช่ถ้าเราคัดเราปรับมาตรงข้าวมันจะลงแยกทีเนี้ยไหลลงนู่น ครับ ใช่บางครั้งลูกค้าอยากคัดอยากสีข้าวไม่งามเราก็คัดให้ ถ้าอยากสีข้าวรวมเราก็ปรับอย่างเงี้ยปรับมาด้านขวาข้าวนี่ไหลลงมานี่ ครับ
ข้าวคัดนี่เม็ดจะไม่สวยใช่ไหม ข้าวคัดเนี่ยอันนู้นจะไม่สวยอันนี้จะสวยใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้ารวมมันก็ดูดีอย่างเงี้ยมันก็ดูดีแต่ถ้าบางทีอยากจะสีขายใช่ไหมมันก็มีลูกค้าเราหลายกลุ่ม เขาก็ปรับคัดออกสิ่งเจือปนที่มันเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปที่ข้าว ท่อน ข้าวได้เยอะนะแป๊บเดียว ครับ มันยังเราไม่ได้ขัดเยอะเห็นไหมมันจะมีจมูกข้าวขาวๆอยู่ เบิ้ง ช่องแรก แกบจะมีอยู่ ครับผมก็คือเก่าพี่น้องนะครับการเห็นงานของโรงสีเขานะครับ ตัวนี้เขาอยู่นครราชสีมานะครับใช้มอเตอร์10แรงนะครับ ห้ามมาเป็นห้ามร่วมนะครับ ข้าวเต็มแล้วครับ คิวต่อไปเขาก็สิไปจังหวัดสุรินทร์นะครับ รุ่น PT 202 จัมโบ้นะครับ ไปอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ก่อนจะไปสุรินทร์นะครับ ก็จะมีรุ่นน้อยนะครับ เป็นเครื่องบดแกลบนะครับ ไปสระแก้วนะครับ กับโรงสีขนาดหนึ่งหัวสีนะครับ ตอนนี้เขากำลังเดินเครื่องทดลองเดินเครื่องนะครับในรอบที่สองนะครับ ในการสีนะครับ เช็คระบบไปในโตนะครับ ตอนนี้เขาทั้งแนะนำลูกค้านำนะครับ หลังจากสีข้าวเสร็จแล้วนะครับก็สีแนะนำเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้โรงสีโรงนี้สั่งแต่ปีที่แล้วนะครับเพิ่งจะได้ในเดือนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับพี่น้องเด้อจะได้โรงสีข้าวก็โทรกันเข้ามาครับเบอร์โทร 0981282955 นะครับ 0981282955 นะครับว่าสิเป็นโรงสีขาวๆโรงสีข้าวกล้องขนาดน้อยขนาดใหญ่นะครับเขาก็มีบริการพี่น้องนะครับ จากคิวตอนนี้ก็ ในเดือนนี้ก็เหลือ3คิวที่ต้องส่งนะครับกับอีกบ่กี่มื้อก็สิ้นเดือนนะครับ ก็ต่อไปกับเดือนหน้าก็จะเป็นขนาด3หัวสีนะครับ เป็นของจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็รุ่น PT 202 จัมโบ้อีก2เครื่องนะครับ แล้วก็ไปลาวอีก1เครื่องนะครับ ท่านใดสนอกสนใจก็ย้ำเบอร์โทรกันทีนึงครับ 0981282955 นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ